ครับสำหรับวันนี้ก็กลับมา พบกับผมอีกนะครับ ในวิดีโอคราวก่อนนะครับ ก็สอนวิธีการขอใช้งาน อีเมลของ Hotmail นะครับ หรือ Outlook กลับมาคราวนี้ก็จะมาสอนวิธีการขอใช้งาน Gmail ของ Google Plus นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ วิธีการนะครับก็ให้เราเข้าที่ Google อาจจะพิมพ์ตรงนี้นะครับว่า www.google.co.th นะครับ หรือว่ากด ตรงที่ Google เลยก็ได้นะครับ พอผมมาถึงตรงนี้แล้ว ผมมี อีเมลอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดผมอยากสมัครใหม่ผมก็ต้องล็อกอินออกก่อน รอสักครู่นะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จมันก็จะขึ้นแบบ ให้เราดูว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบก็คือไม่มีคนใช้อยู่นะครับ เราก็กดไป ทีนี้คือคนที่เข้าระบบไว้นะครับ ถ้าเกิด เราไม่มีก็ เพิ่มบัญชีนี่ครับ กดลงไปเลย เพิ่มบัญชีแล้วก็สร้างบัญชีใหม่ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับผู้ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่สมัครอีเมล Hotmail นะครับ คงอยู่ในระบบ ถ้าเกิดเราคลิกตรงนี้ก็ ไม่มีการล็อกอินครับ ถ้าเกิดเราไม่กดล็อกอินเอง ถ้าเป็นเครื่องของเราก็กดไว้เลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปอีกรอบ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องตามร้านตามห้องสมุดตามอะไรอย่างนี้ อย่ากดดีกว่าครับ เดี๋ยวจะลืมล็อกเอาท์ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราต้องการ ที่จะสมัคร Gmail ของ Google นะครับ ก็กดสร้างบัญชีได้เลย สร้างบัญชีเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างหน้านี้นะครับ ให้กรอกข้อมูลต่างๆ เหมือนตอนสมัคร Hotmail นะครับ เป็นภาษาไทยยิ่งใช้ง่าย ก็ผมก็จะใช้ชื่อเดิมเลยนะครับ ชื่อเดิมเลย ไม่ใช่ชื่อจริงผมหรอกครับ ไม่ใช่ชื่อจริง ตรงนี้นะครับ สำคัญมาก เพราะว่าเป็นชื่อผู้ใช้บัญชีของเราเนี่ยครับ บัญชีที่ใช้ล็อกอินนั่นแหละครับ ห้ามลืมและก็ห้ามซ้ำ เท่านั้นนะครับ ห้ามลืมและห้ามซ้ำนะครับ เน้นเลยห้ามลืมห้ามซ้ำ ก็ กรอกเหมือนครับ ภาษาอังกฤษ จะเช็คยังไงล่ะครับ ว่ามันจะซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่า ก็ไม่ยากครับ คลิกตรงไหนก็ได้ แต่ตรงนี้ไม่ได้ครับ ไม่ขึ้นแน่ๆ ซ้ำครับ ทำไมที่ผมตั้งนี่มันซ้ำทุกคนเลยในเมื่อผมตั้งมั่ว โอเคครับ ใช้ได้ก็คลิกเลยขี้เกียจตั้ง menoob12@gmail.com ไม่ต้องเลือกนะครับข้างหลัง นี่ไม่ต้องเลือกครับ มีแค่ gmail.com เท่านั้นครับ ไม่เหมือนของ Hotmail ที่มีประมาณ 5 ตัว ก็คือ outlook.com outlook.co.th hotmail.co.th hotmail.com แล้วก็ windowslive.com แต่ของ Gmail มีแค่ตัวเดียวครับ @gmail.com รหัสผ่าน ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวอักษรด้วยนะครับ ใส่แค่ตัวเลข แต่ว่าจะต้องมี 8 ตัวขึ้นไปนะครับ 8 ตัวขึ้นไป หรือ 8 ตัวพอดีก็ได้ โอเค ใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย วันเกิด พิมพ์มานะครับ ไม่มีให้เลือกเหมือนของ Hotmail ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ให้เลือกเหมือนเดิมเหมือนกัน ก็พิมพ์ไปเลย ให้เลือกมีแค่เดือน ปี พ.ศ. เกิดนี่นะครับ ทาง Gmail ให้ใส่เป็นคศนะครับ ใส่เป็นพศอ่ะ จะลองใส่ดูนะครับว่ามันจะนับหรือเปล่า โอเค 2533 นะครับ วันที่ดูเหมือนจะไม่ถูกต้อง โปรดป้อนวันเดือนปีเกิดจริงของคุณไม่ถูกตรงไหน ก็พศอ่ะ แต่ว่าของให้ใส่เป็นคริสตศักราชนะครับ ก็คือคศนั่นเอง วิธีทำนะครับก็คือเอา 2533 มาลบกับ 534 โอเค มันจะได้อะไร ไม่รู้ครับ ไม่มีเวลาคิด โอเค ผมใส่ไปเลย 1987 นี่ ตามนี้ก็ไม่ขึ้นอะไร เพศฉันเป็นชาย อื่นๆนี่คืออะไร ผมอยากรู้มากเลย อื่นๆเนี่ย โอเค ชาย แล้วก็เหมือนอย่างวิดีโอแรกนะครับ ใส่เบอร์จริงดีกว่า เพราะว่า Google Plus เนี่ย จะมีการยืนยันตัวด้วยนะครับ ระวังด้วย ถ้าเกิดเราใส่เบอร์ปลอมไปแล้วยืนยันตัวไม่ได้นี่ แย่เลยนะครับ สมัครใหม่อีกรอบ ต้องมาคิดชื่อผู้ชายอีกนานครับ เสียเวลา ใส่ไปเลย โอเค ที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณ คือจะพูดว่าคือใส่มั่วๆไปอะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันเท่าไหร่ โอเค ใส่มั่วไปเลย พิสูจน์ว่าคุณไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ ข้ามการยืนยันนี้ อาจจำเป็นต้องทำการยืนยันทางโทรศัพท์ไหนลองติ๊กดู อ่ะ ถ้าติ๊กปุ๊บ นี่แหละครับ ที่เขาจะส่งรหัสไปยังโทรศัพท์ของเราที่เรากรอกเบอร์ไว้นะครับ เพราะว่ารหัสของเขาก็จะมี 6 ตัว 6 ตัวก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรนะครับ แล้วแต่เขาจะสุ่มมาให้เรา ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับ ฟรี ฟรี ฟรีนะครับ ฟรี เราไม่อยากยุ่งยากครับ ไม่อยากต้องมายืนยันตัวอีก ก็กดลงไปเลย แล้วก็กรอกตามกรอกตัวอักษรที่เขาให้มานะครับ ให้ถูกต้อง ถ้าสังเกตดีๆ จะหมดแล้วครับตรงนี้ แต่ยังไม่หมดครับ ตรงนี้อีกก็มี ไม่เข้าใจครับว่ามันจะทำให้ยุ่งยากทำไม เราก็ spacebar โอเค ตำแหน่งที่อยู่แน่นอนครับ ไทย ตรงนี้นะครับ อย่าลืมติ๊กไปนะครับ ถ้าลืมติ๊กนี่คือยังสมัครไม่สำเร็จ เดี๋ยวผมลองดู เห็นไหมครับ มันจะขึ้นกรอบสีแดงก็คือเราต้องติ๊ก มันบังคับครับ เพราะเป็นข้อตกลงของเขากับเราที่จะขอใช้งานของเขา ก็กดไปเลย ไม่กดก็โอเค ตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณ พูดง่ายๆคือตั้งรูปภาพของเรานั่นเองครับ เนื่องจาก Gmail เนี่ยนะครับ เป็นอีเมลที่เชื่อมต่อกับโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีชื่อว่า Google Plus นะครับ ก็คือใช้ร่วมกันเลยครับ ใช้ร่วมกันเลย สามารถใช้ชื่อของ Gmail เนี่ยล็อกอิน Google Plus ได้เลย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็เพิ่มรูปภาพ คลิกไปเลยนะครับ ก็จะเลือกมาจากคอมพิวเตอร์ของเรา โอเค รูปไหนก็ได้นะครับ มันก็จะก็รอไป ส่วนตัวเอาต้องมีขนาดกว้าง 250 250 โอเค รูปเมื่อกี้ของผม ความสูงประมาณ 128 คูณ 128 โอเค ไม่ได้ งั้นก็รูปนี้ ผักสลัดนี่ขายดีมากเลยครับ ผักสลัดของผมเนี่ย ยังไม่ได้อีก งั้นก็ไม่ต้องทำนะครับ ถ้าอยากทำก็ศึกษาดีๆครับว่า รูปของเรามีขนาดเท่าใด ก็เลือกได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่อยากใส่ก็ หรือว่าใส่แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลย โอเค นี่คือ การเปิดใช้งานเรียบร้อยนะครับ ยินดีต้อนรับทานานที่อยู่อีเมลใหม่ของคุณคือ menoob12@gmail.com หน้าตรงนี้ก็คือหน้าต่างการใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็คือการแจ้งเตือนว่า มีใครที่ติดต่อหรือว่า ไลค์ความเห็น หรือว่าสิ่งที่คุณโพสต์สิ่งที่คุณแชร์ต่างๆใน Google Plus นะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ตลอด ก็ถ้าเราต้องการจะใช้งานอีเมลก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ ถ้าต้องการใช้งานต่อนะครับ จากที่เราสมัครเสร็จ ตรงนี้ก็จะยังมายัง หน้า Google นะครับ Google ประเทศไทย อยากดูการแจ้งเตือนว่ามีอะไรบ้าง การแจ้งเตือนยังไม่ได้อ่าน3รายการ ก็คลิกไปเลย โอเค ตรงนี้ครับ3อันใช่ไหมเมื่อเรากดมันก็จะหายไป ส่วนวิธีที่จะเข้าไปยัง อีเมลของ Gmail หรือว่า Gmail ครับ เห็นไหมครับ กดลงไปเลย รอมันโหลด ปื๊ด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  เมื่อโหลดเสร็จนะครับ ก็จะเข้ามาอย่างหน้านี้ เห็นไหมครับว่าหน้าต่างการใช้งานไม่ต่างกันเลย จากของ Hotmail นะครับ ต่างแค่สี และ การจัดวางแค่นั้นครับ ยินดีต้อนรับ ก็คือมันเป็นวิธีการสอนใช้งาน ถ้าเกิดเราใช้เป็นอยู่ก็กาทิ้งไปได้เลย แต่ว่าผมจะกดถัดไป ถัดไป ถัดไป ไม่อ่านครับ ไม่อ่าน ถัดไป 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 โอเค จบแล้ว สิ้นครับ เนื่องจากผมจะสอนอยู่แล้ว จึงไม่ต้องอ่านให้ คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมดีกว่า คุณผู้ฟังมันวิทยุ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชม ดูนะครับ โอเค กล่องจดหมาย กล่องจดหมาย หน้าแรกเลยครับ หน้าแรกคือโผล่มาเลย หลัก โซเชียล โปรโมชั่น จดหมายจะเข้ามา3อย่างนะครับ 3ทาง หลักก็คือ ที่ทางระบบส่งมาที่เราคลิกดูการแจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับ ไม่แน่ใจ ไม่ใช่หรอก ผมพูดไปงั้นแหละ ไม่ใช่นะครับ ทาง Gmail จะส่งมาให้กับ ผู้ขอใช้งานใหม่ทุกคนนะครับ 3 ตัวนี้ วิธีอ่านล่ะครับ ไม่ยากครับ คลิกลงไปเลย คลิกลงไป อ่าน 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 ถ้าต้องการอ่าน และ เมื่อกี้ก็คือ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะกลับไปยังกล่องข้อความเรานะครับ ก็กดตรงนี้เลย ก็อ่านมาอีกรอบ กดตรงนี้เลย นะ ช้า ช้า อ๋อ ไม่ได้ช้า ผมยังไม่ได้กดกลับ กดตรงนี้เลย เห็นได้ว่ากล่องจดหมายจากตอนที่เรายังไม่อ่านนะครับ มีเลข3กำกับอยู่ข้างหลัง พอเราคลิกอ่านทั้ง3ตัว เลข3หายไปครับหายไปหมดเลย ก็คือเป็นจำนวนที่เรายังไม่อ่านนะครับจดหมาย ติดดาว ติดดาวนี่คือ ข้อความที่เราต้องการจะอ่านหรือว่าเราสนใจอีกรอบ ทำให้เรากลับมาอ่านได้นะครับสำคัญ ก็คล้ายๆกับติดดาวเลยครับ จดหมายที่ส่งแล้ว คือที่ เซฟประวัติการส่งจดหมายของเราที่เราเขียนขึ้นเพื่อส่งให้คนอื่นนะครับ จดหมายร่าง คล้ายกับที่ส่งแล้วนะครับแต่ว่า จะเป็นจดหมายที่เราเซฟอาจจะเสร็จแล้วหรือว่าไม่เสร็จ ถ้าเรากดเซฟมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ รู้แล้วว่าตรง พวกนี้มันทำอะไรได้บ้างก็จะมาถึงวิธีการสอน การเขียนอีเมลเพื่อส่งมาให้คนอื่นนะครับ กดตรงเขียนนะครับคำว่าเขียนก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้ บางคนก็มองไม่ชัดอะไรอย่างนี้ ขยายใหญ่ไปเลยโอ้ยชัดมากครับทีนี้ ถ้าเกิดอยากให้มันจอเล็กเหมือนเดิมก็คลิกที่เดิมนี่นะครับ โอเครับทราบ ถึงใครนะครับถึงใคร ผมไม่แน่ใจนะครับว่า Gmail เนี่ยสามารถส่งไปหา Hotmail ได้หรือเปล่าแต่ผมจะลอง ส่งไปหา Gmail ด้วยกันครับโอเค ชื่อเรื่อง ไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องกรอกหรือเปล่างั้นไม่กรอก แล้วมันก็จะแจ้งเตือนเองนะครับว่าต้องจำเป็นหรือเปล่า โอเค ครับ ผมไม่อยากพิมพ์ ดีกว่าไม่ยากขนาดนั้นครับพิมพ์แค่แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีนี่นะ โอเคสวัสดีครับเพื่อนรักสบายดีไหมโอ้โหพูดกับเพื่อนเพราะมาก การเขียนข้อความนะครับก็จะมีหน้าต่างของตัวช่วยเราอยู่เหมือนกับ ของ Hotmail นะครับแต่ว่าตำแหน่งของตัวช่วยจะอยู่คนละแห่ง จำได้ครับว่า Hotmail จะอยู่ด้านบน ส่วน Gmail อยู่ด้านล่างวิธีการแก้ไขแล้วครับ เหมือนเดิมครับ คลิกลากและก็ครอบ และเพื่อที่จะแก้ไขตัวแรกตัวอักษร เป็นรูปแบบนะครับมีอยู่ด้วยกัน 3 6 9 10 11 11 รูปแบบนะครับ ไม่แตกต่างครับมันรองรับเพียงแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น ตัวแรกเป็นตัวอักษรตัวที่3ตัวที่2เป็นขนาดของตัวอักษรใหญ่ที่สุดได้แค่นี้แหละครับใหญ่ที่สุด ใหญ่ ปกติ ขนาดเล็กโอเคมองไม่ชัดขนาดใหญ่ที่สุดแล้วกันครับชัดดี ตัวต่อมาเป็นตัวหนานะครับ โอ้โหหนาขึ้นเยอะเลย ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ สีของตัวอักษรและก็สีพื้นหลังอยู่ที่เดียวครับเห็นได้ชัดเลยว่าสีจะเยอะกว่าของ Hotmail เยอะเลยนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Hotmail ให้น้อยจังแต่ที่ตัวนี้ให้เยอะมาก ตัวต่อมาจะเป็นการจัดเรียงหน้ากระดาษชิดซ้ายมันชิดอยู่แล้วครับชิดกึ่งกลางครับไม่เรียกว่าชิดชิดกลาง กึ่งกลาง ผมคิดว่า Hotmail ผมน่าจะพูดผิด <laughs> ก็ ขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะครับขออภัย ชิดขวา โอเคกลับมาชิดซ้ายเหมือนเดิม จัดอันดับมีเลขนะครับเหมือนตอนนั้นนะครับ Enter ลงมาก็โผล่ โอเค Enter ก็จะโผล่ ครอบอีกรอบ กดตรงนี้ จากตัวเลขจะเปลี่ยนเป็นจุด แล้วตัวนี้นะครับลดย่อหน้า ปั๊บปั๊บ เพิ่มย่อหน้า ลดลดลด ไอ้เพิ่มครับเพิ่มเพิ่มอันนี้เพิ่มอันนี้ลด ส่วนนี้นะครับอ้างอิงคำพูดอ้างอิงคำพูด ไหนลองอ้างอิงดูซิ ผมก็งงมากเลยเนี่ย มันอ้างอิงตรงไหนครับเนี่ย จ้างแล้วกันครับ ตรงนี้ครับตัวนี้ล่ะยกเลิกการจัดรูปแบบก็คือจะ ยกเลิกหมดเลยแต่ว่าเราต้องคลิกครอบนะครับแล้วก็กดมันก็จะกลับมาเป็นรูปแบบเดิม มองไม่ชัดครับขนาดใหญ่ที่สุดดีกว่าชัดที่สุด Hotmail และ Gmail นะครับการส่งก็ไม่แตกต่างกันครับ สามารถแนบไฟล์ที่เป็น รูปภาพ ไฟล์งานตัวอักษรเหมือนกันครับเสียงได้เหมือนกัน ตรงไหนแล้วครับที่กดตรงนี้ครับรูปคลิปนะครับรูปคลิปนี้กระดาษ โอเค แนบไฟล์คลิกปุ๊บ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับไม่ยากครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคคราวนี้แมวแค่รูปผักสลัดนั่นนะครับมีไฟล์งานด้วย โอเค นี่คือ คลิกที่ตัวคลิปหนีบกระดาษนี่ครับคลิกครั้งแรกจะเป็นการนำไฟล์งานที่มีอยู่ในเครื่องของเราเลยนะครับมา ตัวต่อมาจะเป็นแทรกไฟล์โดยใช้ Drive นี่นะครับ ไดรฟ์ออนไลน์ก็คือ ที่เก็บ งานออนไลน์ของตนเองนะครับ MediaFire OneDrive Google Drive Google Drive รู้สึกว่าจะเปิดมาใหม่ ตอนที่ Google Chrome มาใหม่ๆนะครับ ถ้ามีก็กดเลือกเอาได้เลย แต่ผมไม่มีอ่ะไปกดเนี่ย โอเค ตัวต่อมาก็เป็นแทรกรูปภาพที่อยู่ใน คอมเรา หรือว่าจะอยู่ทางเว็บ URL ลิงก์เว็บมาอะไรก็ได้นะครับ โอเค แทรก ตรงนี้ ออกนะครับ ไอหน้าต่างอารมณ์เนี่ยแล้วแต่เรานะครับว่าจะเอาหน้าต่างแบบไหนลง นี่ผมจะเอา ลาเซงกันใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ลักษณะเดียวกันเลย กระสุนวงจักร ผมพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า โอเค อ่ะ เหลืออีกที่หนึ่งบวก บวกก็เหมือนเดิมครับ ก็ตรงบวกนี่เลยครับ ไอ้พวก4ตัวที่โผล่มาเนี่ย ลืมบอกไปครับอีกที่หนึ่ง ถังขยะ ที่เราเขียนมาตั้งนานนะครับ กดปุ๊บ มันจะหายไปเลยหรือเปล่า ลองกดดูครับ กดปุ๊บ หายครับ แต่ว่า จดหมายร่างไม่หายไป เราคลิกใหม่อีกรอบ นี่ไง ยังไม่หาย พูดง่ายๆคือเป็นการปิดข้อความที่เราเขียนนะครับ แต่ว่ามันไม่หายไป โอเค เมื่อเราจะส่งแล้วครับ เห็นไหมครับคำว่าส่งอยู่ข้างล่าง โอเค เปิดจอใหญ่ดีกว่า กดไปเลยครับ กดไปเลย แสดงว่าข้อความของ Gmail ไม่จำเป็นต้องใส่หัวเรื่องนะครับ ส่งได้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็ จบ การสอนวิธีการสอนสมัครขอใช้งาน Gmail นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาตั้งแต่ วิดีโอแรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ